สวัสดีนะครับพี่น้องชาวไทยทุกท่านเลยวันนี้ก็อยู่ในเกม The Battle Cat นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ มันมีอีเวนต์ ไอ้นั่นอะไร The Battle Cat X ซามูไรพเนจรนะครับ ผมเลยแบบ อัดสักหน่อยอ่ะ เพราะอันนี้มันก็เป็นรหัสที่ผมเล่นน่าจะนานอยู่นะครับ ประมาณ7ชั่วโมงกว่า นะครับ ก็เดี๋ยว นี่นะ นี่ครับ7ชั่วโมงกว่า ก็ เดี๋ยวผมจะมานั่นครับ ว่าผม เล่นอะไรไปแล้วบ้างนะครับบทแรกนั่นก็คือผมนั้นจบบทที่1ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เก็บสมบัติเก็บครบแล้ว แล้วก็บทที่2นะผมยังเล่นไม่จบนะครับ ใช่ครับผมยังเล่นไม่จบ ก็จะถึงซาอุดิอาระเบียครับตอนนี้ ผมยังเล่นไม่จบครับ ส่วนตอนนี้ผมมีตัวอะไรแล้วบ้างก็เดี๋ยว สมุดนะครับ ก็พวกแมวปกติไม่ต้องพูดถึงนะมีครบแล้ว ก็จะมีเป็น ไอ้นี่ก็รู้แล้วนะมีพวกคุณก็มี ส่วนอันนี้จะเป็นตัว secret นะครับ อันนี้จะเป็นตัวแมวดอกไม้นะ secret อันนี้ไข่จากอีเวนต์เจ้าสาว แห่งเดือนมิถุนายน ก็ อันนี้ก็จะเป็นแมวนกแมว ไททันเล็ก นี่แมว แมวพก แมวจูราสสิก มีแมวไวกิ้งนะ มีแมวโจรนะครับ แมวนักดาบหรือจะให้ผมเรียกในแนวของผมก็คือ ฟลอเรนติโน <laughs> ใช่ครับ ฟลอเรนติโน แล้วก็มีเป็นแมวศิลปะหรือแมวขาล็อกนั่นแหละครับ ส่วน อันนี้จะเป็นแมวจากอีเวนต์ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ก็เลยอันนี้จะเป็นแมว พยาบาล นะครับ ส่วนอันนี้ ก็เป็นแมว เชิดเอม อันนี้เป็นร่างนะ ร่างที่เป็นร่างสอง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นของอีเวนต์พัน สมุไรพเนจรนะครับ ก็จะเป็นจากดรอปจากอีเวนต์นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น super rare super rare มีตัวเดียวเลย เพราะว่าตัวเจาะโลกนะเป็นนะ <laughs> ส่วนอันนี้จะเป็น uber นะครับ มี uber ตัวเดียวนั่นคือพระคเนศนะครับ ก็ passive มันก็คือเวลาโดนโจมตีเยอะๆมันจะเสริมแกร่งให้ตัวเองนะครับ โจมตีพื้นที่ระยะไกลนะครับ ในข้างล่างสองนะครับ แล้วก็ทีเด็ดเลยด้วยครับ อันนี้คนจะรู้อยู่แล้วพอส่งรูปไปในนั้นนะครับ โพสต์แปะไปในชุมชนYouTube นะครับไม่เลย ตำนานแล อิซานากิตะวันเบิกมาสิอิซานากิตะวันรับ <laughs> ซุ่มสังเกตมิติไม่จีรังมานเลิศเนิ่นนาน นำความปรารถนาและวิญญาณที่ปลุกเรียกมาสู้ สู่สมพระภูมิ มาสู่ สู้สมรภูมิ ดาเมจบ้าคลั่งต่อมีคุณสมบัติระยะไกล โจมตีบ้าคลั่ง มีภูมิต้านทานก็คือไม่โดนหยุดเวลา ไม่โดนเซอร์ไม่โดนสาป อันนี้นักวิญญาณ ตีเดียวนะครับแต่ตี3ครั้ง ระยะไกล target สีแดง ลอยดำโลหะเทพเอเลี่ยนซอมบี้ซาก แล้วก็อากุนะครับส่วนตัวสีขาว ไม่ตีครับ <laughs> นี่ก็จะเป็นแบบภาพรวม โคตรเท่ ก็จะเป็น ตำนานแรกของตู้กาชาแมวตาฟ้านะครับ โอเคนอกเรื่องมานานแล้วเข้าเรื่องนี่ก่อนวันนี้ผมจะมาพาคุณผู้ชมมาไม่ มันมีด่านใหม่มาครับด่านนี้ครับแต่มันเล่นได้แค่3ครั้งต่อวันแล้วก็น่าจะเป็นด่านยากด้วยแล้วผมก็ยังเก็บ ไอ้นั่นไม่ครบนะครับ ส่วนนี้ครับ แมวพยาบาลเก็บได้จากด่านนี้เลยครับ ด่าน แขกบ้านภูมิผีนะครับ นี่เลยครับ ส่วน ซามูไรตัวจิ๋วเมื่อกี้นะครับก็คือนี่ครับ จากด่านนี้เลยครับเล่นถึงด่าน5ไปแล้วแต่ว่าด่าน5ผมแพ้ผมเลย ใช้กล่องพิพัฒน์นะครับนี่ครับ เจอตัวนี้ <laughs> ตัวนี้อย่างโหดเลย <laughs> โอเคครับแล้วก็มา เอาไม่ได้อันนี้นะ นี่ด่านนี้เลย ต่อไม่ได้อ๋อยี่สัตว์ต่อไม่ได้ เร่งความเร็วไปเลยแล้วกัน จะได้แบบจบเร็วๆไหม จบไวๆ นะเซตที่ผมใช้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อุ้ยอุ้งออกมาตัวแรกมา ไปเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน ค้าง ใจเย็นบักครับ แพ้เลยเฮ้ยเฮ้ยจะแพ้ตั้งแต่ยังไม่จะจบเลย โอ้ย แย่แล้วแพ้ตั้งแต่เริ่มโอเคจบกัน โอเค ฝีมือข้านั้นยังไม่ พอเหมาะกับด่านนี้งั้นเลย แพ้ต่อไม่ได้ด้วยประเด็น เอาไงดี ส่วนถ้าเกิดจะเก็บสมบัติก็ยังเก็บไม่ได้ครับไออีเวนต์ยังไม่มา เอาไงดีนะ อันนี้อะไรอาร์เจนตินา นี่อาร์เจนตินา เก็บสมบัติได้แค่ด่านอีเวนต์อาร์เจนตินา งั้นเก็บไว้ก่อนงั้นนี่อาร์เจนตินา ลุย ขอทีเดียวได้เลยนะเพื่อนขอทีเดียวเกมดี ขอทีเดียวได้เลยนะขอทีเดียวได้เลย ไม่รู้นะครับว่าเสียงผมมันจะเบากว่าเสียงเกมเปล่าเพราะเสียงเกมนี้มันดังมาก มันดังแบบดังมากๆลดสักหน่อย2 ขีด เสียงเพลงกับเสียงเกมดังมากๆ ไหวชิวด่าน story มันไหวชิวอยู่แล้วนะครับแต่พวกด่าน แต่จากอีเวนต์อันนั้นจะยากหน่อยเพราะ ผมเล่น ยังเล่นไม่ค่อยนานนะครับ เพิ่งเล่น ไม่กี่อาทิตย์เอง 2-3 อาทิตย์เอง เฮ้ยได้แล้วอิสนากิมาแล้ว <laughs> เอาแต่บ้านจบก่อนว่า โอ้ทีเดียวได้บ้างได้บ้างเอ้ยได้เลย โอเค นี่ก็จะมีตังเหลือ ไม่ใช่เลย มีเอเนจีเหลือ เพราะฉะนั้นมาเล่นซัน ตัวที่2เลยแล้วกัน ก็ช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเพราะว่า ติด ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเรียนนะครับ ก็สอบไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เรียนอยู่นะครับ ก็จะหาเวลาว่างๆมาหาคลิปนะครับพยายามว่าหาเวลาว่างๆมานะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือผมมันเดออะไรอ่ะ เทเบบีเนี่ยไม่รู้เลยว่าจะอัดเกมอะไรอ่ะพอมาเจอเกมนี้เอาอัดได้เลย แต่ว่าไม่ได้อัดตั้งแต่ต้นนะมันก็แบบแปลกๆหน่อยนะครับ ส่วนอีกเกมหนึ่งที่ผมมาแค้นไอ้นั่นน่ะละเล่นแน่นอนแต่ว่าอัดเกมนี้ก่อน <laughs> เกมนู้นไม่ได้หลง เกมนี้มาก่อน <laughs> โอเค ผมก็ไม่ได้เป็นผู้เล่นเก่าอะไรขนาดนั้นหรอกครับ ผมก็เป็นผู้ เอาจริงๆนะก็เก่าอยู่แหละ ตอนนั้นก็เล่นนะฮะแล้วก็จากนั้นก็ลบเกมทิ้งนะเพราะว่ามันน่าเบื่อ ตอนนู้นเลยประมาณ 2-3 ปีที่แล้วครับ หลายปีแล้ว จนมาเล่นอีเวนต์ไอช่วงอีเวนต์อะไรนะอีเวนต์ฤดูร้อนผมเล่นตั้งแต่ตอนนั้นครับ แต่ว่า รหัสที่ผมเล่นตั้งแต่ตอนนั้นมันไม่ได้มันหา เซฟหายครับผมเลยต้องมาเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้น ก็เริ่มเล่นไอรหัสนี้เริ่มเล่นตั้งแต่อีเวนต์นั่นครับ อีเวนต์ เจ้าสาวไออีเวนต์ อีเวนต์เจ้าสาวครับตอนนั้นอีเวนต์เจ้าสาวยังอยู่ ผมเลยสุ่มแล้วได้ไข่มา2ใบก็คือ N001 กับ N005 นะครับ อ้าวเฮ้ยไม่พอ รอสักครู่นะครับแป๊บนึง โอเคครับกลับมาแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้น่าจะสั้นๆหน่อยเพราะว่าผมจะให้มาดูแค่คร่าวๆนะครับว่าผมเล่นอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมจะมาอัดบ่อยๆนะครับ ส่วนไอ้เรื่อง story เนี่ยผมจะอัดไปด้วยเล่นไปด้วย นะครับแต่ไอ้เก็บสมบัติอันนั้นผมจะไปเก็บนอกรอบนะครับก็คือเก็บ ไป เก็บตอนที่แล้วค้าง ก็เดี๋ยวผมจะไปเก็บนอกรอบอันนั้นนะครับ อันนี้ก็ มาให้ดูว่าคร่าวๆว่าผมเล่นอะไรไปแล้วบ้าง ก็จบบทที่1ไปแล้วตอนนี้บทที่2ยังไม่จบนะครับแล้วก็บทที่1ยังเก็บสมบัติไม่ครบนะครับ ถ้าเก็บสมบัติไม่ครบสู้ไม่ได้แน่นอนนะบอสบันบัน <laughs> ไอ้บอสตัวนั้นนะสู้ไม่ได้แน่นอนต้องเก็บสมบัติให้ครบนะครับ บอกกันด้วยสำหรับผู้เล่นใหม่ ก็ถ้าจะเก็บนั่นจะสู้บอสบันบันให้ได้ก็นั่นแหละครับเก็บสมบัติ จบแล้วจบไวมาก จบ โอเคนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเดี๋ยวดูก่อนว่าจะอัดเกมนี้หรือจะเกมนู้นครับก็เดี๋ยวไว้รอชมกันได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับขอให้กดติดตามเยอะๆด้วยเด้อจะได้เป็นกำลังใจ <laughs> นะครับ บ๊ายบาย